ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อที่มศวอยู่ก็มีโครงการจะจัดตั้งวิทยุเพื่อการศึกษานะครับ ก็มองว่า รายการที่มันค่อนข้างจะซบเซาแล้วก็ หายไปก็คือละครวิทยุ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะฟื้นฟูละครวิทยุตรงนี้ขึ้นมา แล้วตัวผมเองจริงๆแล้ว ก็มีความชอบนะครับแล้วก็เคยฟังละครวิทยุมาตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนอยู่ต่างจังหวัดเมื่อก่อนก็อยู่แถวแม่กลองนะฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยระดับประถมศึกษาเนี่ยคุณแม่จะเปิดฟังละครวิทยุทุกวันน่ะ เรียกว่านะฮะตั้งแต่หัวคลองยันท้ายคลองเนี่ยฟังวิทยุได้จบเรื่อง <laughs> ก็ ครับก็ติดใจละครวิทยุช่วงนั้นก็ตั้งแต่สมัยอาจารย์ชัยวิชิตอดิศักดิ์วิเชียรนิธิกานนท์อะไรช่วงนั้นนะฮะดังมากคณะแก้วฟ้า แฟนแฟนละครวิทยุเยอะมากเลยอันนี้ ทางผู้ใหญ่พ่อแม่ฟังเนี่ยเราเด็กๆเราก็ได้ยินได้ฟังไปด้วยก็ติด ก็ชอบ ตัว ละครวิทยุเนี่ยมันฟังมันก็เหมือนเราดูภาพยนตร์ดูทีวีดูละครทีวี